จักเดือนนะหลวงพี่
ออกมาโรงเรียน
เออออกมาโรงเรียนบักสัตว์เอ้ยนี่
<laughs> เอา
สิว่าเรื่องการบวชโดน
อืม
บวชโดนมาที่นี่เพิ่นศึกมาเพิ่นบวชหลายปีเนาะ
เออ
ศึกมามาที่นี่หมู่พาไปเล่นสาว
เออ
มึงอย่าเฝ้าหัวเด้อ
เออ
หมู่พาไปเล่นสาวบัดที่นี่มันก็คำ
อืม
เพิ่นปวดขี้เพิ่นไปนั่งขี้ ขี้นั่นบ่เห็นเตา
เอา
เพิ่นไปขี้ถึงหลังเตา
เออ
เตามันก็ข้านที่นี่ป๊าดกูบวชโดนหลายๆสึกออกมาจนขี่กูย่างได้พุ่นตัว
<laughs> เออ
มันสิว่ามันบวชบวชโดนหลายจนขี่ย่างได้นะ
แกพรรษาแกพรรษาเออ เออ
บัดที่นี่
อืม
ไปเล่นสาว
อืม
เสร็จปุ๊บมือหลังไปอีก
เออ
มือหลังไปปุ๊บบัดที่นี่ก็เนืดหิวเข่าวซะแล้ว
เออ
เล่นสาวเด็กฮอดสี่ทุ่ม
อืม
ผู้สาวก็ว่าเอาถ่ายจะข้าวด้วยข่อยไปหาผ้าเข่าหาหยังมาให้กิน
เออ
ไปหาหิวเข่าวบัดเอาไปเอามาจังไดค่อยปวดขี้
อืม
ปวดขี้โอ้ยคิดได้ว่าเอาขี้กูยางได้ตัว
เออ
ขี้กูยางได้ตัว
อืม
ผู้สาวบ่อยู่แก่สงได้ก็ทังเลยตัว
เออ
ทังเลยบัดที่นี่ผู้สาวก็สิโจมมาเขาแล้วละอ้ายได้โจมไปให้
อืม เออ
เพิ่นว่าแต่ขี่เพิ่นยางได้เพิ่นก็ไล่ซิว
เออเออ
ไปนี่ไปนี่เพิ่นว่า
เออ
ซิวนี่ไปนี่
เออเออ
ย่างไปอีเพิ่นว่าย่างไปอีเพิ่นว่า
เออ เออ
บาดผู้สาวมาฮอดแล้วขี่มันก็อยู่คือเก่า
เออ เออ
มันก็สาดงุ่มไว้เลยแล้ว
เออ
ผู้สาวว่าก็เหม็นหยังเหม็นหยังคือขี่เพิ่นว่าบ่เป็นหยังดอก
อืม
กินข้าวแล้วก็เศร้ามากกับแม่เพิ่นก็มาเก็บปัดกวาดเหม็นหยังคือขี่แท้เพิ่นว่า
เออ เออ
ฮือสาดออกขี่ก้อนบักง่าย
เออ
ขี่ตัวนั้นบ่ยางวะ มึงว่าเมียนเลยนะไอ้นางเพิ่นว่า
เออ
เมียนโลดเจ้าเสียมันเป็นลูกเขยเพิ่นว่ามึงอะคุยกับมันมึงเมียนเลยว่าซั่น
เออ อืม
พอแม่กับลูกเถียงกัน
อืม
พอสับฟืนอยู่นั่น
อืม
ศูนย์แห้งหลาย
เออ
เมดิโตคาพี่
เออ
ย่างขึ้นมาเลยเศร้าเว้าว่าซั่น
อืม
สับขี่ขาดเครื่องหนึงเอ้าเมียนคนละเครื่อง
โอ้ตายแล้วครับผม
โอเคครับ